คืนนี้มีการแข่งขันฟุตบอลยูโรปาลีกครับ
ครับก็เป็นรอบ สามสิบสอง ทีมนัดแรกนะครับ คู่น่าสนใจก็คงหนีไม่พ้นในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับแมนยูเปิดบ้านเจอกับแซงต์-เอเตียนนะครับเมื่อวันที่ผ่านมาเป็นแมนยูที่เอาชนะไป
ครับ
สาม ประตูต่อศูนย์เกมความได้เปรียบได้ก่อนในนัดแรกนะครับ เกมนี้เจ้าบ้านได้ประตูขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่ สิบแปด นะครับจากซลาตัน อิบราฮิโมวิชนะครับหลังจากนั้นครึ่งเวลาหลังเนี่ยแมนยูก็ได้ สอง ประตูนะครับจากคนเดิมเลยนั่นคืออิบราฮิโมวิชนะครับนาทีที่
อืม
เจ็ดสิบห้า แล้วก็จังหวะจุดโทษนาทีที่ แปดสิบแปด นะครับจบเกมการแข่งขันเป็นแมนยูชนะแซงต์-เอเตียนไป สามศูนย์ กลุ่มความได้เปรียบก่อนในเกมแรกแล้วก็เป็นแฮตทริกของซลาตัน อิบราฮิโมวิชด้วยนะครับ
โอ้ยช้ากว่าลีกไทยอีกนะเนี่ย
เออ
ลีกไทยนี่เปิดฤดูกาลก็นู่นเลย ทิติพันธ์ก็แฮตทริกไปละ
เออ เพิ่งจะแฮตทริกนะฮะสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปครับแซงต์-เอเตียนจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะครับ
ครับ
เอาไปดูผลการแข่งขันคู่อื่นบ้างนะครับสำหรับเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ อักมาเนี่ยก็แพ้ลียงไป
ผลการแข่งขันค่ะ
หนึ่ง ประตูต่อ สี่ นะครับบุเซียมึนเช่นกลัดบักเนี่ยก็แพ้ฟิออเรนติน่าไป ศูนย์หนึ่ง นะครับเซลตาบีโก้แพ้ซักตาโดเนตไป ศูนย์หนึ่ง นะครับเกนเฉือนเอาชนะทอตแนมฮอสเปอร์ไป หนึ่งศูนย์ นะครับอาร์เนเรสครับเอาชนะเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กไป สองศูนย์ แอตเลติกบิลบาเฉือนเอาชนะอาโปเอลนิโคเซียไป สามสอง นะครับเบียเรอัลครับแพ้โรม่าไป ศูนย์ ประตูต่อ สี่ นะครับ